สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับว่าสลายขั้วประกาศแดงกับเหลืองนัด meeting กระชับสัมพันธ์วันที่ 2 กันยายนนี้ เนื้อหาใจความนะครับ Facebook ปีใหม่ปีใหม่ซึ่งเป็นเพจ FC ของนายทักษิณชินวัตร พรรคเพื่อไทยและคนเสื้อแดง ได้มีการโพสต์ข้อความบอกว่าอย่างนี้ครับ ประกาศประกาศ แดงกับเหลืองที่เขานัด meeting กระชับสัมพันธ์กันสรุปเป็นวันเสาร์ที่ 2 กันยายน เวลาบ่าย 4 โมงที่ร้านแซบไบรท์นะคะ ฝ่ายแดงเป็นฝ่ายไปเยือนค่ะโดยเคสามถุยและสมบัติทองย้อยใครที่สนใจไปร่วมสนุกโทรหลังไมค์หาคุณเคคุณหนุ่มสมบัติได้เลยค่ะ อ้อใครไม่ไปใครไม่ชอบไม่ต้องดิ้นนะคะเขาไม่ได้เชิญมึง